เขาว่ากันว่าเมื่อเราอยู่ในที่เงียบๆ เราจะได้ยินเสียงความคิดตัวเอง ท่ามกลางวิถีคนเมืองย่านทองหล่อ ที่ THE ESSE SUKHUMVIT 36 เหมาะสำหรับคนที่อยากจะฟังเสียงตัวเองมากจริงๆ ที่นี่รับรู้ได้ถึงความเป็นส่วนตัวตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยครับ ที่ THE ESSE SUKHUMVIT 36 เขาออกแบบที่นี่ให้เหมือนใต้ถุนของบ้านเรือนไทยสมัยก่อน ที่จะยกสูงเพื่อช่วยให้ลมผ่านสบาย ตอนนี้ Woody รู้สึกถึงลมที่โกรกอยู่ตลอดเวลา เป็นความใส่ใจเล็กๆ ที่ทำให้ Woody รู้สึกดีมากจริงๆครับ เขาคิดมาให้หมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ผ้าม่านและวอลเปเปอร์ของจิมทอมสัน ที่สำคัญไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงภายนอกรบกวน หรือความร้อนในห้องเลย เพราะกระจกที่นี่เป็นกระจก insulate ครับ ถ้าเกิดว่าเราสนใจ หรือว่าใครก็ตามสนใจที่จะซื้อเนี่ย
ครับ
THE ESSE SUKHUMVIT 36 เนี่ย ความคุ้มค่าคุณตั้มมองว่าอยู่ตรงไหน
คืองี้คุณวูดดี้ความคุ้มค่าเนี่ยผมขอย้อนไปตั้งแต่เราได้ที่แปลงนี้มาก่อน
ครับ
ว่าที่แปลงนี้มันติดรถไฟฟ้าสถานีทองหล่อมันเป็นใจกลางของทองหล่อจริงๆเราเลยเชิญสถาปนิกระดับโลกอย่าง SOM New York เนี่ยที่ออกแบบ Burj Khalifa ที่ดูไบ
ครับ
ที่ออกแบบ One World Trade Center ที่นิวยอร์กนะมาร่วมเป็นบริษัท
อืม
consult ร่วมกับ
ครับ
Local Architect Tandem ออกแบบโปรเจกต์นี้นี่คือประเทศไทย
อืม
เขาจะเอาฟังก์ชันอะไรเข้ามาดีเขาเลยย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่สังคมแบบไทยเนี่ยฟังก์ชันที่เขาวางไว้ในบ้านทรงไทยเนี่ยมันเป็นยังไงฟังก์ชันบ้านทรงไทยแต่ละจุดเนี่ยถึงแม้จะอยู่ด้วยกันแต่ถูกแยกออกเป็นจุดการที่ถูกแยกออกเป็นจุดนี่คืออะไรคุณวิจะได้รับความเป็น
อืม
privacy สูงที่สุดซึ่งเหมาะกับการอยู่อาศัยแบบไทยและที่สำคัญคือใจกลางทองหล่อคุณวู้ดดี้เข้ามาในโครงการเราเนี่ย
อืม
walk in เข้ามาเนี่ยใน facility ที่เป็น indoor เนี่ยคุณวู้ดดี้รู้สึกอากาศมันเป็นยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยรู้สึกว่าอากาศมันสดชื่น เวลาหายใจอ่ะอากาศมันไม่หนัก
ห้อง Facility Indoor เราทั้งหมดเนี่ยเราใช้ระบบกรองอากาศมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาล เราใช้เครื่องกรองอากาศของ IQ Air ซึ่งได้รับมาตรฐานจาก Swiss Made PM 2.5 นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยกรองถี่กว่า PM 2.5 ประมาณ 800 กว่าเท่า แสดงว่าลูกบ้านของเราเนี่ยที่อยู่ในโครงการเนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ดีหรือคนที่concern เรื่อง PM 2.5 หรือว่ากลิ่นหรือว่าอะไรเนี่ยเครื่องกรองอากาศตรงนี้เอาอยู่หมด ในส่วนของไลฟ์สไตล์เนี่ยหรือความเป็น Luxury ตรงนี้เนี่ยคุณ Woody ไม่ต้องห่วงทางบริษัท SinghaEstate เนี่ยเรา คัดสรรไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือการออกแบบหรือการตกแต่งเนี่ยให้ใช้ของที่คุ้มค่าและดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยว่าความเป็น Luxury อย่างเดียวของเราเนี่ยไม่พอเราพยายาม enriching
ครับ
สิ่งที่เราใส่เข้าไปด้วย เรามี 20 facility ที่นี่
มาก 20นะ
20 แล้วผมก็อยากให้คุณ Woody ลองใช้เวลาอยู่กับมัน วันหนึ่งเนี่ยที่คุณ
ครับ
Woody จะ spend กับ THE ESSE SUKHUMVIT 36 ของเราเนี่ยผมอยากให้คุณ Woody ลองดูนะฮะแล้วลองสัมผัสดูว่า detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ทางบริษัท SinghaEstate พยายามตั้งใจจะใส่เข้าไปแล้วก็ enriching กับ Product ของเรามากขนาดไหนยังไงผมก็ฝากโครงการของเราด้วยวันนี้
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับ
โอ้ยินดีมากเลยครับ
คือที่นี่เนี่ยใส่ใจในรายละเอียดมากๆคุ้มค่ามากกว่าที่คิดไว้จริงๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คุ้มค่ามากๆ ที่ THE ESSE SUKHUMVIT 36 เขามีทั้งฟิตเนสมาตรฐานเดียวกับฟิตเนสชั้นนำ และออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นขนาดใหญ่ถึง 2 บ่อให้ผ่อนคลาย เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างในที่เดียวจริงๆ ห้องรับรองแยกออกจากส่วนล็อบบี้ และให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว และที่สำคัญไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วย
นี่อยู่คอนโดเราก็มีบรรยากาศสุดพิเศษได้เหมือนกันนะเนี่ย
มันก็คือความ luxury แบบที่เรามองหาอยู่ เนี่ยบางกระเจ้า ที่นี่นี่เห็นวิวทั้งเมืองเลยนะเนี่ย
รอบด้านเลยอะ
สีลมก็อยู่ฝั่งนี้ โอ้อากาศวันนี้ดีมากเลยอะไปทองหล่อกันไหมใกล้แค่นี้เอง
เออไปดิ
ดูนะโอ๊ตดูนะดูนะจะติดอะ
เออที่นี่สะดวกมากเลยนะไม่ต้องเดินขึ้นไปหารถเองอะ
รอเฉลี่ยแค่3 นาทีเอง ที่ THE ESSE SUKHUMVIT 36 เขาใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ความหรูหราที่สัมผัสได้มากกว่าที่ตามองเห็น For the one who knows.